เสร็จแล้วจ้าแกงเขียวหวานพี่สา เนาะ โรย สีสัน จ้าสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีมีเอาบางปูนกรุบกรุบเคลียนะวันนี้มาแกงเขียวหวานกันนะคะ จ้าใส่กะทิถ้วยหนึ่งพริกแกงเขียวหวานช้อนใหญ่ๆเลยเนาะ ช้อนหนึ่ง ใส่ เติมเกลือไปด้วย จ้าน้ำปลาใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็คนคนคนนะคะ จ้าแล้วก็ใส่มะเขือไป เสร็จแล้วก็ใส่หางกะทิ ใส่หางกะทิไปแล้วก็ นี่หางกะทิเนาะถ้วยหนึ่งใหญ่ๆเลยเติมน้ำอีกนิดนึงก็ได้ให้มัน ไม่ให้น้ำมันเยอะนะถ้าแกงเขียวหวานถ้าน้ำเยอะไม่อร่อย น้ำมันจะออกขลุกขลิกอย่างนี้เนาะมันถึงจะอร่อย พี่สาก็ปิดฝาไว้ประมาณ10 นาทีอะนะ ก็ผักมันก็นิ่ม อร่อย เนาะจ้าเสร็จแล้วแกงเขียวหวานพี่สานั่นนะ